แอลดี RETURN Channel.
แอเรียล เธอไม่เป็นไรนะ
ถ้าท่านพ่อเข้าใจฉันก็คงจะดี ฉันไม่ได้มองมนุษย์แบบเดียวกับท่านพ่อ ฉันไม่เข้าใจโลกของผู้สร้างสิ่งสวยงามเช่นนี้ จะเลวร้ายได้ เมื่อเธอลองมองของพวกนี้ สิ่งที่ดีๆมีทุกอย่างเลยจริงๆ อาจดูเหมือนฉันมีทุกสิ่ง และมีจนพร้อม ครบเกินใคร ทำอลังการ ใหญ่เกินคิดฝัน สิ่งอัศจรรย์เก็บไว้มากมายเพียงใด อาจมองแล้วคิดในหัวใจ ใช่ มีครบของดีๆ ไม่ว่าของสวยของเล่นมีเป็นกองใหญ่ แปลกแค่ไหนดีเพียงใดเราก็มี จะสะสมไว้บ้างไหม มีตั้งยี่สิบ แต่ใครสน เรื่องแค่นี้ ไม่เพียงพอ อยากจะอยู่กับผู้คนบนดิน อยากจะยนยิน คนเต้นรำอย่างไรเนาะเดินเคลียร์คลอบนสอง เรียกอะไรนะ อ๋อ เท้าไงล่ะ สะบัดครีบคงไม่ไกลเกินว่า ควรจะมีขาไว้โดดอย่างคนเขาเดินตัวเบาบนพื้น คำว่าอะไรนะ ถนน ที่คนเดินเหินวิ่งเพลินกันไป สุขใจในแสงตะวันจากเบื้องบน เที่ยวเพลินเดินเล่น ขอเป็นเช่นคน อยู่บนโลกงาม ต้องทำยังไง อยากจะออกไปอยู่ในน้ำแสนนายฝันไม่เคยคลาย อยากเอ็นอุ่นกายแนบสายวับวาม ผู้คนบนดิน จะต้องเข้าใจ และไม่มัวเฝ้าบังคับและคอยห้าม พวกเราสาวงาม ไว้แต่น้ำเย็น อยากเปลี่ยนเป็นเดิน ได้เรียนดุจดังมนุษย์คงจะเพลิน เผชิญคำถามที่เก็บอยู่ในใจ อะไรคือไฟและใหญ่มันจึงเรียกอะไร ร้อน เมื่อไรกันนะ จิตใจอาวรณ์สุดจะถ่ายทอนดวงใจอยากได้ไป พ้นท้องทะเล ทุ่มเท ฝันใฝ่ อยู่ในโลก งาม
วันของราชของพี่หญิง วันของราชของพี่หญิง ประตูและหน้าต่างเปิดเต็มบานเพิ่งรู้ว่าเขาไม่ได้เปิดมานานเพิ่งเห็นว่าเรามีเจ้าสลัดทันใบ เป็นปีที่มองห้องโถงเวิงวางมีห้องเต้นรำแล้วปล่อยให้ว่างแล้วสุดท้ายเปิดให้ผู้คนหลั่งไหล จะได้เจอผู้คนเป็นเป็นบ้างมันคงยังเกินจะเข้าใจ แต่ฉันก็พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆนี่เป็นครั้งแรกที่รอมันนานนานมีประดับไฟมีดนตรี เป็นครั้งแรกที่รอมันนานนานจะได้เต้นทั้งคืนสักที ทำไมเพ้อหรือเพี้ยนขนาดนั้นก็ใจมันพองโตเหลือหลายนี่เป็นครั้งแรกที่รอมันนานนาน ฉันไม่ต้องเดียวดายอดใจรอพบทุกคนไม่ไหวแล้ว แล้วถ้าหากฉันเจอคนที่ใช่ล่ะ เวลาเราเดินในกระโปรงฟูฟองดูดูระบายชายเด่นฟ้าห้องเป็นภาพที่ชวนจับจ้องมองสุดหรูหรา ทันใดก็ได้เห็นเป็นภาพของเขาหนุ่มน้อยรูปงามสง่าไม่เบาหยิบจ้วงหยิบเอาแต่ช็อกโกแลตใส่เนื้อ จะได้หัวเราะพูดคุยกันทั้งคืนคงสดชื่นไม่เหมือนที่เคยทำสิ่งที่ชีวิตไม่ได้ทำเลยเป็นครั้งแรกที่รอมันนานนานคงสนุกกันกว่าเคยเป็น เป็นครั้งแรกที่รอมันนานนานมีใครสักคนที่ยังมองเห็น ก็รู้ดีว่าออกจะเพ้อเจ้อว่าอาจได้เจอรักแท้ แต่เป็นครั้งแรกที่รอมันนานนาน และฉันว่ายังไม่แน่
อย่าเปิดใจไป อย่าให้เขาเห็น ต้องเป็นคนดีอย่างที่เขาสอนให้เป็น อย่าคิด ปิดไว้ ซ่อนมันให้พ้น ถ้าพลาดครั้งเดียวอาจรู้กันทั่วทุกคน คงจะมีแค่เพียงวันนี
จะมีแค่เพียงวันนี
้ ทนรอเท่าไรไม่รู
้ ทนรอเท่าไรไม่รู้
้ สั่งให้เขาเตรียมพร้อมจะเปิด ประตู
ประตู เป็นครั้งแรกที่รอมันนานนาน
อย่าเปิดใจไปอย่าให้เขา
เราจะได้สิ่งที่คอยฝันหา
เห็น ต้องเป็นคนดีอย่างที่เขาสอนให้เป็น
โอกาสเปลี่ยนแปลงโลกอันเงียบเหงา
อย่าคิด
ให้รักแท้จริงเข้ามา
ปกปิดในใจอย่าให้เขารู้
สิ่งจะจบแค่พรุ่งนี้ ในวันเดียวต้องตามพบเขา นี่เป็นครั้งแรกที่รอมันนานนานเป็นครั้งแรกที่รอแสนนานนาน ไม่มีใครหยุดรอ อะไรเนี่ย
Thanks for watching แอล ดี RETURN Channel.